If you try just a little more time, so what I make you.
ล่าสุดค่ะหลังจากที่น้องลิซ่านะคะมาเปิดขาย merch อย่างเป็นทางการค่ะสำหรับ Alter Ego นะคะซึ่งเว็บไทยขณะนี้ยังไม่มีลงขาย box set ให้ได้ซื้อกันนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะสั่ง pre-order นะคะกรุณาหาแหล่งที่น่าเชื่อถือนะคะและล่าสุดนะคะน้องลิซ่ามาลงรูปกับ box set ของน้องนั่นเองนะอันที่เป็นรูปดาวๆแล้วก็เหมือนกับเป็น box set นะคะก็คือแบบที่น้องลิซ่าถือเลยแม่จะเป็นหนังๆแล้วก็ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ยลูกสาวคือน่ารักสวยฉ่ำมากๆนะรูปที่ถือ box set นี่ก็คือเป็น makeup วันนั้นเลยนะคะ makeup วันเดียวกันกับคลิปจำนวนมากที่เราวิดกันอยู่ทั้งวันนั่นเองนะถ่ายงานอะไรก็ไม่ดูนะคะแต่ว่าเหมือนรับงานวันละสิบงานจ้าซึ่งแน่นอนค่ะตอนนี้น้องลิซ่ามีการ spoil tracklist ของเพลงนะคะออกมาผ่านเสื้อของ Alter Ego นั่นเองเพราะว่าด้านหน้าจะเป็นรูปดาวส่วนด้านหลังก็จะเป็นรายชื่อเพลงสิบสองเพลงนะคะแต่ว่าน้องลิซ่าทำเบลอเอาไว้อยู่แน่นอนว่าตอนนี้มี featuring กับโรซาลีก็คือ New Woman ใช่ไหมคะแล้วก็ Born Again คือในนั้นนะคะมันจะมีรายชื่อเพลงที่ยาวๆสี่เพลงซึ่งหมายถึงว่าชื่อเพลงยาวๆต้องแปลว่ามันจะเขียนว่า featuring กับใครนั่นเองนะคะดังนั้นอยากจะรู้เลยแหละค่ะว่าอีกสองเพลงที่เหลือนี่จะ feat กับใครนะคะดังนั้นงาน feat มาอีกแน่นอนค่ะทุกคนตอนแรกแอดเห็นนะคะคือแอดไม่คิดว่ากล่องจะใหญ่ขนาดนี้นะคะเนี่ยแต่ว่าพอน้องลิซ่ามาถืออันนี้แล้วก็โอ้โหคือครึ่งตัวของน้องลิซ่าไปแล้วค่ะแล้วก็ลูกสาวก็ใส่ merch ของตัวเองนะคะที่เป็นเสื้อฟอกสเวตเตอร์โคตรเท่เลยเพื่อนๆ Alter Ego นะคะแล้วก็ถ้าอันเนี้ยในเว็บไทยเนี่ยราคาเสื้อตัวนี้นะคะ Alter Ego ที่หน้าเว็บไทยเนี่ยมีราคาอยู่ที่ตัวละ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทไทยค่ะอ่าเลิศมากใครที่สนใจนะคะก็จัดกันได้เลยก็จะได้ใส่เท่ๆแบบน้องลิซ่านะคะซึ่ง box set box set หนึ่งเนี่ยนะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะเขาบอกว่าในนั้นก็จะมีกล่องอัญมณีขอบโค้งมนการ์ดรูปภาพซูมหนึ่งใบสติกเกอร์ดาวโฮโลแกรมนะคะซีดีห่อฟิล์มหดแล้วก็เสื้อสเวตเตอร์ของน้องลิซ่าแบบยูนิเซ็กสุดพิเศษนะคะแล้วก็มีพวกแผ่นพับพร้อมลายเซ็นกล่องแบบกำหนดเองโอ้ก็ได้ไปครบๆเลยนะคะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสินค้า Limited Edition อีกแล้วนะคะใครที่สนใจก็สามารถจัดกันได้เลยแล้วก็ยังมีข่าวลือแอบมีข่าวลืออีกด้วยนะเพื่อนๆว่าน้องลิซ่าจะมีการ collab กับจัสตินบีเบอร์วซานซึ่งก็เป็นข่าวลือมานานนมแล้วนะคะแล้วก็ยังคงนมนานแต่ก็ยังเป็นที่ถูกพูดถึงอยู่ค่ะอย่างไรก็รอติดตามนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีคนตั้งข้อสังเกตค่ะว่าหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นไทล่าหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะคะซึ่งรายชื่อตอนนี้นะคะที่น่าสงสัยนอกจาก New Woman feat กับโรซาเลียนะคะแล้วก็มี Born Again ที่ feat กับแม่เรและก็โดจาแคทที่เปิดเผยออกมาล่าสุดเป็นการ confirm ยืนยันแต่ล่าสุดค่ะรายชื่อที่แฟนคลับเขาสงสัยค่ะหนึ่งในนั้นมีรายชื่อน้องลิซ่ากับไทล่า feat กันต่อมาก็จะมีซีซ่าบางคนก็มองว่าเป็นซาบิน่าคาร์เพนเตอร์ด้วยจะจริงหรือไม่จริงอีกไม่นานเกินรอค่ะยี่สิบแปดกุมภาพันธ์จะได้ทราบกันเด้อจ้าอ้าวใครสนใจก็สามารถหาแหล่ง pre-order กันได้นะคะสำหรับ box set หาดีๆที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็ใครที่แล้วก็สำหรับแม่แม่ไทยที่ pre โดยตรงนะ ไม่แน่ใจว่าน้องลิซ่าจะมาลง merch ที่เป็น box set หรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้มันมีแค่อัลบั้มของน้องลิซ่านะคะ แล้วก็เสื้อเท่านั้นค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะมาลงหรือเปล่าต้องรอติดตามค่ะอ้าวซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
Wanna show you what it's like.